ถึงกรณีกลุ่มผู้สนับสนุนอดีตนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรออกมาเคลื่อนไหวกดดันสนช.ในการลงมติถอดถอนคดีทุจริตโครงการจำนำข้าวว่าไม่น่าเป็นห่วงฝ่ายความมั่นคงติดตามสถานการณ์ตลอดเวลาแต่การเคลื่อนไหวอย่าให้เกินกรอบกฎหมายขอร้องว่าทุกคนต้องอยู่ในกรอบกติกาฟังเหตุผลซึ่งกันและกันใครจะผิดหรือถูกก็ว่ากันไปตามข้อเท็จจริงและเป็นอิสระของสนช.ในการพิจารณา ส่วนที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคสช.จะให้ทหารออกไปชี้แจงทำความเข้าใจกับประชาชนหลังมติถอดถอนคุณยิ่งลักษณ์นั้นเรื่องนี้พลเอกอุดมเดชบอกนะครับว่าอยู่ที่เหตุผลและความเป็นจริงที่ผ่านมาซึ่งฝ่ายความมั่นคงและทางทหารมีกำลังพลกระจายอยู่ในหลายพื้นที่ซึ่งจะไปทำความเข้าใจกับแผนงานโครงการและนโยบายที่ดีให้กับประชาชนรับทราบอะไรที่เป็นประโยชน์กับประชาชนจะพยายามทำความเข้าใจในทุกด้านครับ ผู้บัญชาการทหารบกยังย้ำนะครับว่าเรื่องความผิดถูกของกฎหมายกองทัพจะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวแต่จะเร่งทำความเข้าใจเพื่อให้ได้รับทราบข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นครับ
ส่วนทางด้านของแกนนำกลุ่มกปปสนะคะนำโดยพระสุเทพปภากโรค่ะในวันนี้นะคะก็เดิน